สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Team Directed กับผมทีมแล้วนะครับ โดยในวันนี้นะครับเนื่องในโอกาสที่ขึ้นปีใหม่ปี 2021 นี้ ผมเองก็จะขอนำเสนอคอนเทนต์ที่เราทำกันทุกๆ ปีนั่นเองนะครับ ซึ่งคอนเทนต์นั้นก็คือ มหากาพย์โอเคนะครับนั่นเองครับ ซึ่งเป็นการรวบรวมคุณทีมพูดคำว่าโอเคนะครับตลอดปี 2020 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ เรามาดูกันสิว่าปีนี้คุณทีมนั้นจะพูด โอเคนะครับ เยอะกว่าหรือน้อยกว่าปีที่แล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลาเลย เราไปชมกันเลยแล้วกันนะครับ
อ่ะโอเคนะครับ โอเคนะครับ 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 นี่นะครับ โอเคนะครับ
โอเคครับ
โอเคนะครับ
โอเคนะครับ
โอเคนะครับโอเคนะครับ
โอเคนะครับ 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 โอเคนะครับ
โอเคนะครับ
โอเคนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ
โอเคนะครับ
โอเคนะครับ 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 ก็โอเคนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ โอเค guys โอเค guys
โอเค guys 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 โอเค guys
โอเค guys โอเคนะครับ โอเคนะครับ โอเค guys โอเคนะครับ
นี่นะครับ
โอเคนะครับ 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 โอเคนะครับโอเคนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ โอเคครับโอเคนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับโอเคนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับทุกท่าน โอเคนะครับ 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 ก็จบกันไปแล้วนะครับกับมหากาพย์โอเคนะครับ ภาค 3 นั่นเองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าคุณทีมนั้นพูดคำว่าโอเคนะครับ น้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าควรดีใจหรือเสียใจดีเนี่ย ก็นั่นแหละครับ ถือว่า skill การพูดของผมเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดแล้วกันนะครับ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยผมพูดแค่ว่า โอเคนะครับเนี่ยค่อนข้างบ่อยและถี่นะครับ แต่ตอนนี้ก็รู้สึกว่าพูดโอเคนะครับนั้นน้อยลงนั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าก็ภูมิใจในระดับหนึ่งแหละ ก็ต้องขอขอบคุณคนดูที่ติดตามผมมาจนถึงจุดๆนี้นะครับ ก็ผมเองก็ภูมิใจไม่น้อยเลย ก็ เจอกันกับคอนเทนต์ใหม่ในปี 2021 นี้นะครับ ขอบคุณครับ